สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้มาตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ถามกันมาว่า เทป กันลื่น วัสดุ RPM 2 ของทาง NEORNEE Tactical เนี่ย เวลาติดตั้งไปแล้วแกะออกจะมีคราบไหมนะครับตัวนี้ก็ ติดตั้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับว่ามันจะทิ้งคราบหรือมันจะส่งผลเสียต่อเฟรมปืนหรือไม่นะครับ มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ เวลาแกะก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับแกะเบาๆนะครับ แกะออกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัววัสดุเนี่ย ทำมาเป็น rubberized นะครับ เวลาแกะออกก็จะ ไม่ทิ้งคราบนะครับ แกะออกเรียบร้อยแล้วครับ เวลาแกะทำไมง่ายกว่าตอนติดเนาะ <laughs> ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็เตรียมเอาทิ้งนะครับ ไว้ก่อนนะครับทีนี้มาดูเฟรมปืนนะครับ ว่าแกะออกแล้วทิ้งคราบไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่ทิ้งคราบนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ถามมาว่าวัสดุที่ เราใช้เนี่ยหรือตัว RPM 2เนี่ยที่เราใช้เนี่ย ตัว RPM 2 ก็ย่อมาจาก Rubberized Protection Master นะครับ วัสดุเป็นผิวยางนะครับ ทั้งผิวยางและผิวทรายนะครับ ไม่ทำร้ายผิวปืนนะครับผม แกะออกแล้วไม่ทิ้งคราบนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ถามกันมาทางหลังไมค์นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ